สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Classic Gun Glock สิบเก้า หรือ Glock สิบเก้า CO ทู นะครับนะ มาดูกัน ตัวนี้มาสภาพที่ค่อนข้างใหม่นะ กล่องเดิมยังสภาพใหม่ดีอยู่ มาเปิดกล่องกันก็จะมีเจ้าตัวปืน magazine นะครับเขามีให้แค่นี้เนาะ อ่ะมาดูตัวปืนภายนอกกัน นะครับ ภายนอกถือว่ายังใหม่อยู่ใหม่พอสมควรนะ ผมบอกเลยก่อนว่าตัวนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท แถมแก๊สด้วย แถมลูกด้วยนะครับชุดนี้มีพร้อมเล่นเลยนะครับ ราคานี้นะครับ อ่ะ ก็จะมีรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็มันไม่ใช่ใช้งานเขาเรียกว่าเป็นรอยถูเฉยๆครับ มันก็จะมีรอยแค่นี้เองนะครับ <coughs> เนาะ ตัวนี้มาในสภาพที่ถือว่าใหม่นะ ถือว่าใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่มากขนาดนั้นนะครับ แม็กก็ยังโอเคอยู่ยังดูดีอยู่นะครับ ยังดูดีอยู่ รอยถลอกน้อยมากตัวนี้นะครับ โอเค ดูรายละเอียดภายนอกแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการอัดแก๊สกันนะครับผม วิธีการอัดแก๊สนะครับ เปิดท้ายออกเลยนะครับ แล้วก็ใส่แก๊สวางไปแบบนี้ แล้วก็ดึงไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ขัน ปุ๊บให้มันตึงมือก่อนนะครับ feel เดียวกับปืนลูกโม่นะครับ ใช้คำว่า feel เดียวกับปืนลูกโม่นะครับ พอขันตึงมือปุ๊บ แล้วก็บิดเร็วๆหนึ่งสองสามปุ๊บ แบบนี้ แล้วก็ปึ๊บให้มันแค่สุดนะครับ อย่าไปฝืนมันนะ ถ้าอันนี้คือมันไม่มีลมออกแล้ว เราแค่ขันให้มันสุดเฉยๆนะครับ จริงๆมันไปได้อีกนะ แต่เราควรขันแค่นี้ก็พอเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ใส่แก๊สแล้ววิธีการใส่ลูกนะครับ วิธีการใส่ลูกตัวนี้ เราก็จะดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็จะมีเขาจะมีตัวคล้องให้ตรงนี้นะครับ เราก็เอามือเราเอามือกดไว้สักหน่อยเผื่อมันหลุดมานะครับ แล้วเราก็ใส่ลูกนะครับ แม็กหนึ่งบรรจุได้ สิบนัดนะครับ แต่ด้วยความเป็น ซี โอ ทู ตัวนี้ค่อนข้างแรงนะครับ อ่า โอเค อ่ะ เกินนะครับ เอาผมออกสักสองลูกแล้วกัน เนาะ เพราะว่าใส่ เอาง่ายคือใส่เต็มปืนก็ไม่ดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวสปริงมันล้า นะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วเวลาปล่อยเจ้าตัวเนี้ย เราค่อยๆปล่อย แล้วค่อยดึงมา แล้วค่อยๆปล่อยนะครับ ปึ๊บช้าๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นแค่เขี้ยวล็อกเฉยๆนะครับ ถ้าเราปล่อยแรงปุ๊บมันพุ่งออก พอถ้ามันพุ่งออกบ่อยๆ ข้อเสียคือไอ้ตัวเขี้ยวล็อกเนี่ย มันจะเกาะไม่อยู่ นะครับ มันอาจจะสึกหรือถูจนสึกครับ เพราะค่อนข้างอันตรายนะครับ ด้วยความที่เจ้าตัวเนี้ย มันไม่มีอะไรเปลี่ยน เพราะว่าด้วยความแม็กมันเป็นกิ๊บล็อกแบบเนี้ยครับ ซึ่งถ้างัดออกคือมันมันไม่มีหมุดตอกสำหรับล็อกคืนต้องซื้อแม็กใหม่ ซึ่งแม็กอันหนึ่งอะประมาณพันกว่าบาท นะครับ เออ มันก็แพงอ่ะ เออ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเหล็กด้วยนะครับ แม็กพวกนี้มันเป็นเหล็ก นะครับ มันไม่ใช่โลหะ มันเป็นเหล็กนะครับ นะ ก็โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ พอใส่ลูกเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่แม็กเข้าไป อันนี้ก็พร้อมยิงนะครับ ไม่มี safe นะครับ ระบบ ซี โอ ทู ตัวนี้ไม่มี safe ค่อนข้างอันตราย แต่ไกเขาลึกนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock สิบเก้า ซี โอ ทู นะครับ เป็นตัวที่แรงที่สุดในบรรดาปืนสั้นของ บี บี กันที่มาจากโรงงานนะครับ จะเป็นตัวแต่งนะ แบบซื้อไปแต่งเองอะไรเงี้ย มันสามารถเอาความแรงได้นะครับ จะอยู่ประมาณ สี่ร้อย ต้นๆ แต่ตัวเนี้ยด้วยความเป็น ซี โอ ทู no blowback ความแรงมันจะเยอะหน่อยนะครับ จริงๆก็ไม่หน่อยนะ ห้าร้อย นะครับ วัดความแรงให้ดูกันเลย อันนี้ยังไม่ได้ยิงสักนัดนะครับ ตามที่ใส่ให้ดูเลยตอนต้นคลิปนะครับ ห้าร้อยสี่ สี่หกเก้า ห้าร้อยแปด นะครับ โอเคไหม ความแรงมหากาพย์นะครับ เพราะว่าด้วยพื้นฐานของด้วยด้วยตัวปืนเนี่ย มันมีความแรงที่มากพอสมควรอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเล่นลูกไม่หมดเนี่ย เวลาเราปลดแม็กออกลูกมันจะไหลออกมาประมาณ หนึ่งถึงสอง นัด เราก็ควรจะเคลียร์ลูกให้หมดละกันเนาะ แล้วก็ไม่ควรใส่ลูกคาไว้ที่แม็ก เพราะว่าทำให้สปริงมันล้านะครับ แต่จริงๆสปริงล้าก็ไม่มีผลอะไรกับตัวนี้หรอก เพราะมันไม่มีสไลด์ค้าง แต่ก็เป็นการ save สปริงในการช่วยดันลูกในการเข้าลำเพลิงของมันหรือเข้าในลำกล้องของมันนะครับ เอาเอายิงให้หมดเลยนะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับผม เวลาหมดแล้วเนี่ย เรื่องแก๊สที่อยู่ในในหลอดเนี่ย มันไม่ควรคาเกิน สามถึงสี่ วันนะครับ เราควรยิงให้หมดภายใน สามถึงสี่ วัน เพราะว่าอะไรด้วยแรงดัน ซี โอ ทู นะครับ เขาจะค่อนข้างเยอะนะครับ และเยอะมันอาจจะทำไปดันเจ้าตัวโอลิงห้อง ห้องลูกสูบเนี่ยเสียหายได้นะครับ ด้วยความที่เป็นเข็มแทงแล้วจะมีท่อนำแก๊สขึ้นไปนะครับ พอนำแก๊สขึ้นไปมันจะอยู่ในห้องสูบด้านในนะครับ มันก็จะไปรออยู่ในนั้น และแรงแรงดันมันค่อนข้างสูง แล้วมันก็ไม่ควรคาเกิน สามถึงสี่ วันพยายามยิงให้หมด ถ้ายิงไม่หมดก็ควรจะเอาออกนะครับ ด้วยวิธีการเดิมก็คือถอดเจ้าตัวท้ายขันออกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเรื่องการดูแลรักษา ก็หลักๆคือซิลิโคนนะครับ พยายาม ถ้าแก๊สหมดแล้วนะครับ ท่านก็เปิดท้ายเหมือนตอนนั้นท่านจะเติมแก๊สนั่นแหละ ควรมีซิลิโคนสักกระป๋องหนึ่งฉีดเข้าไปด้านในเจ้าตัวเนี้ย ด้านในตัวเนี้ย มันจะมีแหวนรองเจ้าตัว อ่า อ่า โอ้ลูก ไม่ ไม่ใช่ จะมีโอลิงรองเจ้าตัวหลอดแก๊ส เออ นะครับ <laughs> โอลิงรองเจ้าตัวหลอดแก๊สอยู่ ขอโทษนะครับ เบลอๆตรงนี้นะ มันมีรองหลอดแก๊สอยู่นะครับ ท่านก็ฉีดเข้าไปสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องหนามาก แต่ขอให้ฉีดเข้าไปหน่อย แล้วก็ฉีดเข้าไปด้านใน ตัวเวลายิงเสร็จเนี่ย อ่ะ ฉีดสองจุดนะครับ หลักๆ นะครับ เราแม็กออกแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ฉีดเข้าไปในด้านเนี้ย แต่ไม่ต้องฉีดเข้าไปลำกล้องนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ฟุ้งออกมาอยู่แล้วนะครับผม โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา และ @bkairsoft นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ